เดี๋ยวส่งท้ายเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครกันค่ะ
ความเป็นมาของหลวงพ่อหาย ของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งเอาพระมาฝากเอาไว้ที่วัดน่วมแห่งนี้แล้วก็จะปลูกบ้านก็เลยเอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้พออยู่มาอยู่มาสักเดือนหนึ่งเนี่ยสามีก็เกิดป่วยขึ้นมาก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้ แฟนเขาป่วยอาตมาก็เลยนึกว่าเอ๊พระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดี ก็เลยแนะนำไปว่าเออพระที่ฝากเอาไว้เนี่ย ถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามีอาตมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์นี้ว่าพระอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่บ้านเพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะแล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนาก็เลยบอกกับภรรยาก็ว่าให้ถวายพระองค์นี้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อนแต่ขณะนั้นนะสามีก็ยังมีสติอยู่เขาก็เลยไปกระซิบข้างหูแล้วสามีเขาก็พยักหน้าเขาก็โทรมาบอกว่าสามี ถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนารุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัดก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า หลวงพ่อหายในฐานะที่ โยมนะหายจากป่วยไข้ ก็ให้เป็นนิมิตหมาย กับคนที่ถวายพระก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อหายแต่ญาติโยมก็ยังไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเวลางานประจำปีก็ออกมาปิดทองบ้างอะไรบ้างจนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศก็มาเห็นเข้าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆอาจารย์ก็เล่าความเป็นมา หมอลักษณ์ก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของ หลวงพ่อหายปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะเพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้างก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรมให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
ห้ามพลาดค่ะ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ สอบถามรายละเอียดวัดน่วมกานนท์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ